สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาสอน วิธีการเสียบเปลือกประยุกต์นะครับ การเปลี่ยนยอดนะครับ โดยการเสียบเปลือกประยุกต์ครับ ในแปลงต้นนี้ เป็นอะโวคาโดพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ปลูกได้ ประมาณปีหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ขั้นตอนเลยนะครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆครับ ครับดูอุปกรณ์ก่อนนี่ครับ มี กิ่งนะครับ กิ่งพันธุ์ดีที่เราใช้วันนี้เป็นกิ่งสายพันธุ์ปักช่องสองแปดนะครับ แล้วก็ สำลีจุ่มแอลกอฮอล์ พาราฟิล์ม แล้วก็เทปนะครับ โอเคนะครับ เราตัดต่อนี้ก่อนนะครับ เลือกตัดสักประมาณห้าสิบเซนนะครับ จากพื้น ต่อเล็กต่อใหญ่เราทำได้หมดนะครับ ตั้งแต่หนึ่งปี ไปถึง อายุสามปีสี่ปีได้หมดนะครับ มีดก็เช็ดก่อนนะครับ เช็ดแอลกอฮอล์ มีดคัตเตอร์ เปิด มีดหล่น แผลให้สวยนะ โอเค แล้วเราก็ พัน กิ่งเลยนะครับ นี่ครับวิธีการพันกิ่งนะครับ พันสองชั้นนะครับ ดูหน้าแผลนะครับ ดูที่ว่ารอยตาที่มันขรุขระแล้วก็ไปเลือกเลือกที่ว่าเรียบๆนะครับ ข้างที่เรียบๆ ข้างนี้แล้วกันครับ นี่ครับ วิธีการ แผลแผลของกิ่งนะครับ เราก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มากรีดที่เปลือกของตอนะครับ ให้เท่ากับแผลที่เราให้ให้เท่ากับขนาดของกิ่งที่เราเลือกมาเสียบนะครับ โอเค ก็เทปครับพัน พันให้แน่นเลยครับ ถ้าตอใหญ่กว่านี้เราก็อาจจะใส่สักสองกิ่งนะครับ อันนี้ตอเล็กเราก็ใส่กิ่งเดียวก็ได้ โอเคครับ แล้วก็ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ รออีก ประมาณ ยี่สิบห้า วันถึง สามสิบ วันครับ ยี่สิบห้า วัน สามสิบ วันก็จะแตกแล้วครับ แล้วก็ยัง แล้วก็เอา หาวัสดุมาคลุม กันแสงนะครับ กันแสงแล้วก็กันน้ำเราลดน้ำด้วยหัวสปริงเกอร์ด้วย กันน้ำ แล้วกันแสง นี่ครับ คลุมแบบนี้ครับ กันแสงแดดเผา ความร้อนเผากิ่งนะครับก็ ครับประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดู กิ่ง ไม่ใช่กิ่ง ต้นที่เราเสียบไว้ก่อนหน้านี้แล้วประมาณเดือนหนึ่งครับ ที่เสียบแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ เสียบไว้ประมาณ เอ่อเดือนหนึ่งครับ สายพันธุ์อันนี้เป็นสายพันธุ์ดุกนะครับ นี่ครับ ติดแล้วก็ ติดทุกกิ่งเลยนะครับเนี่ยอันนี้ตอใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อย ก็ใส่สามกิ่ง ติดสามกิ่งเลยนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ ติดสามกิ่งเลยเหมือนกัน โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ การรับชมครับ เดี๋ยว เราจะ ทำคลิปใหม่ๆมา อีกนะครับ ขอบคุณมากครับ